เดี๋ยววันนี้มีรถจักรยานเข้ามาใหม่นะฮะมาชมกันนะกำลังลงเลยนะฮะนี่นี่นี่ตู้นี่นะฮะนี่ นี่วันนี้มาเป็นอย่างนี้นะฮะตู้โต่งนะตู้โป่งตู้โล่งนะฮะนี่นี่เห็นเห็นอยู่นะ นี่นะฮะอยู่ที่ Land Bike นะฮะวันนี้มาดูกัน นะรถลงใหม่เพียบเลยอ่ะ นี่นะฮะมาลงรอบนี้เป็นรอบที่สองของเดือนแล้วนะฮะ นะรอบที่สองของเดือนแล้วนะฮะจับรถมาเก่งจริงโอ้โหเบียงชี่คันนี้ โอ้โหคันนี้อีก โอ้โหนี่รถจองป่ะเนี่ยครับฝาโซนนี้
เอ่อลูกค้าจะดู
สวยๆกันเลย
ลูกค้าจะดูข้างในกันเลยขนมา
โอ้โหเบียงชี่คาร์บอนนะฮะ โอ้โหคันนี้ ซี ทู ซี นะ นี่นะฮะ Infinito เป็นคาร์บอนนะรุ่นนี้นะ รุ่นนี้ถ้าเกิดออกในช็อปก็น่าจะมี สักเจ็ดหมื่นนะผมเห็นนะเคยเห็นอยู่นะ เจ็ดนะเจ็ดหมื่น แต่ที่นี่ไม่ต้องห่วงนะฮะมือสองนะถูกนะช็อปเนี่ยน่าจะเห็นอยู่ ถ้าเกิดลดราคาผมเคยเห็นลดราคานะลดราคาเต็มที่ก็ประมาณหกกว่านะ ในช็อปนะฮะ นั่นคือลดแล้วนะ ลดแบบจังหูแล้วนะ นะ จังหูภาคใต้นะภาษาใต้แปลว่าลดเยอะว่างั้นนะลดเยอะแล้วนะ อ่ะ คันนี้นะฮะแต่คันนี้ คันนี้เท่าไหร่พี่แทนเปิดเท่าไหร่เนี่ย
นี้หน้าร้านเปิดไปสองหมื่นหนึ่งครับ
โอ้สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่ง
ผมเคยไปดูในช็อปคันเนี้ย
ครับ
เจ็ดนะ
<laughs> มันต้องมีของใหม่
<laughs> ของคือของใหม่เจ็ดนะ
ของใหม่ต้องมีนะครับ
เจ็ดถึงแปดแล้วอ่ะลดลดเต็มที่ก็หกหกเก้าหกแปดอ่ะ
ครับ ครับครับ
ที่เคยเห็นนะ
ตั้งสองหมื่นหนึ่ง
มือ มือสองก็ต้องมีสี่ถึงห้าแล้วอ่ะ
ครับครับแต่ถ้าราคาพ่อค้าก็ไม่ถึงสองหมื่นแล้วพวกเนี้ย
โอ้ โอ้โห
ราคาพ่อค้าไปขายก็ไม่ถึงสองหมื่น
โอ้โหสุดๆนะฮะ
ครับ
เอาเมื่อกี้ที่เปิดนี่คือราคาคันเดียวด้วยนะ
ราคาคันเดียวครับราคาคันเดียว
โอ้ถ้าราคาพ่อค้าถูกอีก
ราคาได้หลายคันก็ถูกกว่านี้ครับ
โอ้โหแล้วยิง Specialized ตอนนั้นบอกว่าราคาพ่อค้าสองหมื่นห้า
ก็นี่มันสามหมื่นกว่า
โอ้เปิดคือถ้าเกิดราคาเปิดนะ
ครับครับ
โอ้โหถูกอย่าง คันนี้เคยไปเห็นเนี่ยก็เกือบแสนนะฮะ <laughs> มือสองเคยไปเห็นเนี่ยล่อไปแปดหมื่นแล้วนะมือสองนะ Specialized เนี่ย ร้านมือสองนะฮะ เมาที่นี่ถูกจริง ถูกจริงถูกจริง อ่ะมาดูกันดีกว่าหนึ่งกำลังลดลงอยู่นะ เนี่ยเบียงชี่ก็มีนะฮะ โอ้โหเบียงชี่มีอีกนะนี่ อันนี้คือเสือภูเขานะ เสือภูเขาก็มีเยอะนะฮะอันนี้คือล็อตที่ลงมาก่อนหน้านี้นะฮะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คือถ้าเกิดใครอยากได้แบบว่าล็อต ล็อตที่แบบว่า ถูกๆเลยเนี่ยก็มาล็อตนี้นะเนี่ยเนี่ยล็อตลงเงี้ยถูกมากนะแต่ว่าล็อตที่เขาทำแล้วก็บวกบวกค่าแรงนิดหน่อยนะให้เด็กหน่อยนะ เด็กเขาต้องทำนะแบบเมื่อกี้ต้องเอามาทำต้องเอามาแต่งต้องมาเช็คขัดทุกอย่างนะฮะ มันก็ต้องบวกนิดนึงนะฮะบวกหน่อยบวกหน่อยนึงนะแต่ถ้าเกิดจะเอาล็อตแบบว่าลงลงจากตู้เนี่ยถูกมากนะถ้าเอาอย่างเงี้ย ถ้าลงเลยเนี่ยผมว่า ก็ ถูกกว่าประมาณสัก สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ เนาะ ถูกมากนะฮะ คือไปต่อยอดได้เลยพ่อคงพ่อค้าเนาะต่อยอดได้เลยเนาะ นี่นะฮะมีนักปั่นปั่นมานะฮะเยอะแยะเลย ดูกันนะฮะบรรยากาศลดลงนะ วันนี้ลงอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ตู้ทึบนะเป็นตู้โป่งอย่างนี้เลย มาเลยนะฮะ นี่ มาลงเลยเนี่ย วันนี้รู้สึกจะแม่บ้านเยอะนะฮะเน้นเพราะว่าแม่บ้านเนี่ยไปเยอะล็อตล็อตที่แล้วล็อตล็อตก่อนหน้านี้ ล็อตก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะมีแต่รถรถพับรถเสือหมอบมานะฮะ ล็อตนี้เลยเน้นแม่บ้านเลยเพราะว่าแม่บ้านหมดแล้วเนี่ยโซนเนี่ยดูแต่ก่อนจอดตรงเนี้ย หมดเลยอ่ะ นี่นะฮะ ตอนนั้นจอดเรียงตรงนี้นะแม่บ้านแทบหมดเลยนะฮะ ขายดีโอ้โหนี่บิ๊กฟุต หมดแล้ว เจ็ดแฟตไบค์ นะล็อตที่แล้วผมมาถ่ายต้นเดือนเนี่ยแฟตไบค์ห้าหกคัน หมดแล้ว เหลือคันเดียว นี่นะฮะเร็วมากเร็วมากเร็วจริงๆเขาบอกว่าเร็ว นะ มาดูได้เลยนะฮะ โอ้โหเนี่ย เนี่ยดาวฮอนนะฮะดาวฮอนมาดาวฮอนก็อ่าสภาพก็กึ่งกึ่งใช้กับใช้ไม่ใช้ลองดูนะฮะ นี่ดาวฮอนมาเยอะเลยนะคือ พ่อค้าสามารถไปต่อยอดได้นะ ต่อยอดได้นะใครที่ทำธุรกิจจักรยานเนี่ย บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยอย่างเงี้ยเฟรมฮาโลฮาโลนี่มาหมด นะ อ่าตอนนี้ก็ถ่ายดูไปเรื่อยๆนะบรรยากาศของรถลงนะสบายๆเขาก็เข็นกันอย่างเงี้ยนะฮะ ลงไปทีละคันนะลงมาลงมาเขาอันนี้เขาเอากระดาษอะไรเขากันกันเฟรมกัดกันเนี่ยเขามีกระดาษห่อมาเรียบร้อยนะ เปลืองมากเลยจะเห็นได้ว่ากระดาษเปลืองมากเลย นะ ใช้กระดาษเปลืองสุดๆเลยเนี่ยเป็น เป็นเป็นกองพะเนินเลยนะกระดาษเนี่ยไม่ต้องห่วงเนี่ย นะฮะ เยอะมากเพราะเขาจะเขาจะซ้อนมาเขาจะกันไว้นะเขาจะตอนเขาเอามาเขาจะกันไว้กันเฟรมมันกัดกัน นะเขาเรียกว่ากัดกันนะกระดาษนะ บางทีเห็นเป็นผ้าห่มนะบางบางล็อตผมเห็นเป็นผ้าห่มผ้าห่มหนาๆเลยอะนะ ผ้าห่มหนาๆ อันนี้เลยอะ เนี่ยรถเล็กๆก็มีรถสามล้อก็มีเยอะนะเห็นกองอยู่นะทำไม่ทันนะทำไม่ทัน แม่บ้านแทบหมดเลยนะฮะ นี่นะฮะ ขนกันอย่างนี้เลย ไปขนอย่างนี้เลยนะฮะ ล็อตนี้ ล็อตนี้เหมือนกับจะแม่บ้านเยอะนะพี่
ครับครับบ้านเป็นแม่บ้านกับรถครับ
นะ อ่าเพราะว่าแม่บ้านนี่โอ้โหตรงนี้แต่ก่อนจอดตรงนี้เกลี้ยงเลยเนี่ย
รถไฟฟ้า หมดแล้วสองร้อยกว่าคันหมดเกลี้ยงแล้ว
โอ้ใครมาเหมาเนี่ย
มันมีหลายเจ้าไงแม่บ้านมันเป็นรถที่ขายง่ายแล้วขายไม่แพง
โอ้โห นะ ล็อตละสิบคันสองสิบ
เออเจ้าหนึ่งก็สิบยี่สิบคันแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
โอ้แป๊บเดียวหมดโอ้โหนี่แม่บ้านนะฮะเพราะที่นี่ถูกนะ
แม่บ้านเป็นขนง่าย
ราคาส่งเนี่ยบางคันไม่ถึงพันก็มีนะ พันกว่า
ไม่ ไม่ถึงพันก็ต้องไปทำเอาเอง
อ่า
ทำเอาเองแบบรถแบบถ้าไม่ถึงพันนี่ก็มีแต่ว่ามัน
อ่า เอาเอาไปทำ
สภาพ สภาพนี่
แบบปลายน้ำหน่อย
ต้องไปทำเยอะ
พันกว่านี้ได้ดีหน่อย
ใช่ครับประมาณพันปลายๆนี่แบบไปก็ขายได้เลย
นะ โอ้โห แล้วในตลาดขายกันสามพันเลยนะ
ใช่ครับ
สามพันสามพันห้าสี่พันเลยนะฮะเพราะนั้น ใครที่เอาไปเนี่ยคุ้มนะ ต่อยอดได้สบาย
แต่ชุด แต่ชุดนี้นี่ ผมให้เขาทำเสร็จเรียบร้อยเลยมาถึงก็แค่ใส่บันไดใส่ตะกร้าก็ขายได้เลย
อ๋อ
นี่ล้างขัดทำความสะอาดดูนี่รถไม่มีสนิมเลย
เออ
นี่รถจะใสๆเลย
อืมคือคือล็อตนี้เนี่ยแทบจะสภาพดีมาก
นี่ไม่มีสนิมเลย ครับ
ก็คือว่าเราไม่ต้องทำมาก
เราไม่ต้องทำเลยแค่ใส่ตะกงตะกร้าล้อเลยว่าให้เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า เออใช่เนี่ยผมเห็นเนี่ยเข็นมาได้เกียร์โอเคเลย นี่นะฮะ ใครที่มาดูได้เลยนะใครที่ทำธุรกิจคือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะ รถเช่าจักรยานเช่านะสวนรถไฟอะไรนะ ไอไอสวนรถไฟหรือว่าพวกบางกระเจ้านะอัมพวาอะไรพวกนี้นะฮะใครที่ทำธุรกิจให้ปั่นจักรยานเช่าเนี่ยมาดูได้เลยนะฮะตรงนี้ถูกนะและจักรยานญี่ปุ่นไม่ค่อยเสียนะ ไม่ต้องดูแลมากนะฮะเนี่ย ทนมากนะฮะแล้วก็คุ้มนะ นะทำจักรยานเช่าสบายเลยเนาะ อันนี้อเล็กมอตันนะอันนี้สำหรับคอแบบนี้เลยอ่ะ เนี่ยสภาพอย่างนี้นะต้องเอามา เอามานี่หน่อยนะก็คือเดี๋ยวต้องมาดูแลหน่อยนะแต่ว่าได้อเล็กมอตันอ่ะ บางทีคันหนึ่งหลักหมื่นเองนะฮะอเล็กมอตันนี่หลัก ผมบอกตรงๆนะผมเคยเคยเจอมือสองห้าแสนมาแล้วนะอเล็กมอตันเนี่ย แต่ที่เนี่ยผมว่าหลักหมื่นนะหลักหมื่นกลางๆอเล็กมอตันอ่ะ นะทำยังไงก็คุ้มนะ นี่นี่นะฮะรถแม่บ้าน นะใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวจักรยานเช่าหรือ ต่างจังหวัดก็ได้นะคุ้มนะเอารถมาขนเนี่ย ผมเห็นบางทีมาจากโคราชนะมาขน อ่าแถวแถวนู่นน่ะอะไรนะฟาร์มฟาร์มที่เขาอะไรนะเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรที่มันเขามีจักรยานเช่าปั่นในฟาร์มอะไรพวกเนี้ยพวกฟาร์มตามปากช่องตามอะไรเนี่ยบางทีมาเอาทีสามสี่สี่สิบคันนะ เอารถหกล้อมาขนยังคุ้มเลยอ่ะ เนาะหรือจะให้ที่นี่ส่งให้ได้นะเรียกรถส่งแต่ว่ามีมีการคุยเรื่องค่าขนส่งนิดนึงนะแต่ว่าต่อคันคุ้มผมว่าต่อคันคุ้มจ้างรถไปส่งเอาสักห้าสิบหกสิบคันเนี่ยคุ้ม นะฮะ นะมีมีเยอะนะฮะฟาร์มแถวแถวเอ่อปากช่องโคราช มวกเหล็กเนี่ยก็มาเอาที่นี่เยอะนะฮะ เห็นบอกว่าบางทีเหมารถรถหกล้อมาขนคือคุยกันไว้ก่อน คุยกันไว้ก่อนว่าจะมาเอากี่คันนะแล้วก็ มารับเลยเหมามาเลยนะฮะ เหมามารถหกล้อมาขนเนี่ยทีเดียวขึ้นไปสามสิบสี่สิบคันเนี่ย มันก็คุ้มนะ ตก ตกคันหนึ่งไม่ถึงร้อยอะค่าขนส่งอะมันก็คุ้มนะ ถือว่าคุ้มนะฮะเหมารถมาประมาณสักสี่พันห้าพันเงี้ย แต่ได้ไปสี่สิบคันเงี้ยห้าสิบคันเงี้ยถือว่าคุ้มนะตกคันละร้อยอย่างเงี้ย ค่าขนส่งคันละร้อยแต่ได้ได้จักรยานคันละพันกว่าบาทเงี้ยนะ ดูแลก็ไม่ต้องเยอะนะฮะอันนี้คือล็อตล็อตที่เอามาพักไว้ก่อนนะรอล็อตใหม่เนี่ยเป็นชี่โลมาก็มีโลมาทู เยอะเลยนะฮะอ้าวมีตัวใหม่ไหมเมียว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  เมียวเมียวเมียว อ่ามีมีเพื่อนมาแล้วเมีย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 วแต่ตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นนะ เอ้ยเมียว เมียว เดินหนีเอาละไม่ตามละ นี่นะฮะมาดูจักรยานกันเนาะ พี่เขาตัดได้เหรอนี่อย่างนี้ก็มีนะวินเทจก็มีนะนะโอ้โหนี่มาเป็นลังอย่างนี้เลยอันนี้คือพร้อมเตรียมจัดส่งนะจัดส่งตอนเขาจัดส่งให้ลูกค้าก็จะจัดส่งเนี้ยใส่ลังเนี้ยนี่นะเนี่ยมีไปต่างจังหวัดนะมีระวังแตกเรียบร้อยนะนะมีต่างต่างโอ้ต่างประเทศสั่งเยอะนะฮะนะนี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ อะไรวะเนี่ย บี เอ็ม พี ฟรี เอฟ หนึ่ง โอ้โหนี่แบบนี้ไม่เคยเห็นเว้ย